สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับไอนะคะ เออแสงมันยังไม่รู้โอเคค่ะแป๊บนึงนะ วันนี้จะมารีวิวห้องนอนนะคะ มาดูกันเลยค่ะ นี่น้องซีนะ นี่ โอเค แป๊บนึงนะ น้องซีนะคะ ก็วันนี้จะมารีวิวห้องนอนนี่ ที่นอนใหม่นะคะ ที่แม่เราสั่งจากเน็ตมาใช่ไหม ก็สั่งจากเน็ตมาเพิ่งได้วันนี้ไปรษณีย์เพิ่งมาส่งวันนี้ ข้างหลังจะเป็นลายเหมือนที่นอนเลยนะคะ อันนี้ผ้าห่มนะคะ จะเป็นลายเหมือนที่นอนแต่ฝั่งนี้สวยกว่าลาย ฝั่งนู้นอีกนะคะ เห็นไหมคะ มันจะเป็นเหมือนรูปมิกกี้เมาส์แล้วมันจะมีแดงๆนะเอ้ยแป๊บหนึ่งนะ นี่ค่ะจะเห็นได้ว่ามันสวยมากเลยนะคะ ขอทำแบบนี้ให้ดูนะคะ เอ้า มีใครมาติดด้วยเนี่ย โอเคค่ะ อันนี้คือหมอนนะคะ หมอนแบบว่าเขาแบบสวยมากแต่ ที่นอนเขาก็สวยนะคะ หมอนข้างมาเลยค่ะ หมอนข้างค่ะ หมอนข้าง ชุดมาทั้งชุดเก้าร้อยนะคะ เก้าร้อยเลยค่ะ แม่เราบอกว่าเก้าร้อยนะคะ ก็หมอนนะคะเราจะมารีวิวตรงใครนอนบ้าง อันนี้แม่นอน น้องซีนอนตรงกลาง พ่อนอนตรงนี้ พ่อนอนทางขวานะ โอเคค่ะ ถ้าชอบ ถ้าชอบการรีวิวห้องนอนเราก็อย่าลืมกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วย แล้วก็กด subscribe ให้เราด้วยนะ กดแชร์แชร์แชร์ ถ้ามียอด sub ถึง สองร้อย คน เราเตรียมตัวจะจัดกิจกรรมแจกสกุชชี่นะคะ จะเป็นอะไรสกุชชี่ชิ้นไหน รอดูตอน สองร้อย sub ด้วยนะคะ อยากให้มี อี พี สองไหม คอมเมนต์กันมาเลยจ้า อยากให้ทำอะไร เดี๋ยวมี